นาดนั้น มันมีธรรมบทหนึ่ง ที่เราแน่ใจตายใจว่าเราเป็นพระในอดีตชาติและมาตายที่นั่นเหมือนกับความฝัน มันมีธรรมบทหนึ่งคือมรณสติ เกิดมาคนเดียวก็ตายคนเดียว ไม่มีใครตายแทนได้ เราไม่มีใครสามารถที่จะบอกว่ามาตายแทนเราได้ทำชั่วเราก็ทำชั่วเอง ทำดีเราก็ทำดีเอง ไม่มีใครที่จะทำดีแทนเราได้ และไม่มีใครที่จะทำชั่วแทนเราได้ แม้เราตาย เราก็จะไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติ เราจะทำเพียร เหมือนกับพระมหาชนก การทำเพียรแบบนี้บุรุษเพศสมควรทำ เพื่อ ตัดสินปัญหาไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติเทวดา จะอยู่อย่างผาสุกเย็นใจที่เรียกว่าปรมังทุกขังที่มหาปรินิพพานมันเป็นความคิดอย่างนี้